สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสาธิตนะคะ การตกแต่งเค้กแบบง่ายๆกันนะคะ สำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะคะ แป้นหมุนที่ใช้นะคะ แนะนำให้เป็นกระจกนั่นเองนะคะ การปาดครีมนะคะ ท่านใดยังปาดไม่เก่งนะคะ ก็แนะนำนะคะให้นำครีมอะค่ะ ใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็บีบบีบบีบวนไปเลยนะคะ แล้วก็ในการปาดนะคะ ก็แนะนำจะให้ใช้ไพ่นะคะ ไพ่เขาจะมีความเบามือนั่นเองนะคะ การปาดอะไรก็จะง่ายกว่าไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะนะคะ เพราะมือธรรมดาเราจับก็เก่งแล้ว ถ้าเป็นสปาตูล่าอันใหญ่หรืออะไรเงี้ย เราก็จะอาจจะไม่คุ้นชินกับอุปกรณ์ได้นั่นเองนะคะ รวมถึงไพ่ค่ะ เขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ เขาจะแบบงอไปตามแบบเชฟของตัวเค้กที่เราปาดที่เราปาดนั่นเองนะคะ ในการปาดนะคะ ถ้ากลัว ตัวเค้กนะคะ ขยับเขยื้อนนะคะ ครูก็จะกระดาษรองเค้กค่ะ ก็จะแบบว่าติดเทปใสไปเลยนะ แล้วแต่บางคนนะคะ บางคนจะถนัดปาดอีกที่หนึ่งแล้วก็ยกไปวางบนกระดาษรองเค้ก หรือถ้าใครนะคะ สะดวกที่จะปาดบนกระดาษรองเค้กนะคะ ก็ใช้เทคนิคแบบครูได้นั่นเองนะคะ ก็ใช้เทปใสติดไว้สี่มุมเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนนั่นเองนะคะ เวลาวางเค้กอะค่ะ ก็วางตรงกลางให้อยู่กึ่งกลางกระดาษ กระดาษวางกึ่งกลางให้พอดีกับแป้นหมุนนะคะ การปาดเขาก็จะสมดุลนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยให้เราค่ะปาดเค้กได้เร็วขึ้น ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะคะ วนไปวนไปค่ะ เวลาเราปาดเค้กอะค่ะ ถ้ามีครีมติดที่ไพ่อะเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะปาดขอบอ่างก็ได้ หรือว่าครัวค่ะ จะถนัดปาดกับทิชชู่ค่ะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ ขอบอ่างเขามีลักษณะแข็งอะค่ะ มันจะทำให้การปาดอะเขาปาดได้ไม่เกลี้ยงอะค่ะ มันก็จะทำให้เวลาเรามาปาดเค้กอะค่ะ มันก็จะแบบว่า เกิดการเรียบที่ช้าลงนั่นเองนะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ถามว่าเปลืองทิชชู่ไหมครูก็จะมีเทคนิคนะคะ ทิชชู่ค่ะ ก็จะปาดแบบหลายๆมุมอะค่ะ ให้เต็มนะคะ ตรงนี้เต็มแล้วครูก็พับอีกด้านหนึ่งหงายขึ้นมานั่นเองนะคะ เวลาทำในเรื่องของเบเกอรี่หรือว่าทำขนมอาหารขายก็แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ food grade นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ให้ทั่วๆบริเวณที่เรานะคะ ประกอบทำอาหารนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ลดในเรื่องของเชื้อโรคนะคะ ก็จะทำให้เรามีความสะอาดสะอ้านแล้วก็สุขลักษณะที่ดีนั่นเองนะคะ เวลาครูทำเค้กครูก็จะฉีดก่อนทำระหว่างทำแล้วก็หลังทำก็จะคีย์ไลน์หรือว่าเก็บห้องเราค่ะ ให้มีความสะอาดนั่นเองก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะ สำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ เวลาปาดนะคะก็แนะนำนะคะ ให้นะคะให้ลงน้ำหนักมือเบาๆนะคะ เหมือนเราลูบหัวแมวนะคะ หลายคนนะคะที่ปาดไม่เรียบเพราะคาดหวังว่าปาดไปหนึ่งรอบหรือสองรอบเขาจะต้องเรียบเลยไม่ใช่นะคะ ถ้าดูในคลิปครูจริงๆอ่ะครูจะแบบว่า เอ่อ กอวิดีโอนะคะ ให้มันแบบเร็วๆนะ แต่มันจะหมุนหลายรอบมากๆเลยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลูกค้ามาในธีมนะคะ เรียบหรูดูแพงนั่นเองนะคะ ตรงไหนยังไม่เต็มหรือว่าตรงไหนยังไม่ได้เราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนั่นเองนะคะ การปาด การตีครีมก็มีผลเหมือนกันนะคะ ก็คือบางคนนะคะจะตีครีมแข็งไปเวลาปาดอะมันก็จะแบบ มันจะมีความหนืดไม่ใช่ถึงความหนืดมันมันจะแข็งมันจะแบบมันจะเวลาวนหรือเวลาปาดอะมันก็จะเรียบได้ช้ามันมีลักษณะแข็งแข็งตัวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราพอดีค่ะ เวลาปาดมันก็จะเรียบได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะ เวลาบีบครีมหรืออะไรมันก็จะไม่ค่อยสวยนั่นเองนะคะ ในการวาดหน้านะคะ ใครถนัดที่จะแบบว่าใช้ตัวของไม้จิ้มฟันนะอ่าล่างๆไว้ก่อนก็ได้ หรือถ้าใครมั่นใจอย่างครูนี่คือแบบสาวมากเลยนะ ครูก็แบบแอบเกร็งนิดหน่อย เพราะรู้สึกว่าถ้าวาดแล้วมันจะเกร็งมากกว่านี้ ก็เลยไปต่อเนื่องไปเลยนะคะ มั่วๆไปเลยนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ตัว coating นะคะ หรือว่าบางคนจะใช้ dark choc หรืออะไร แล้วแต่ความถนัดเลยเนาะ ก็ไปหลอมแค่พออ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ถุงบีบนะคะ อยากให้หัวเขามีความชัดเจนนะคะ ก็ใส่หัวนะคะ ประมาณสักเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์ก็ได้นะคะ ตามความถนัดของแต่ละคนนั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานกับครูนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดลิงก์ที่ครูแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ การเรียนของครูค่ะ ก็จะ เน้นนะคะในเรื่องของการประเมินน้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ ว่าแรงไปเบาไปนะคะ ครูจะปรับให้สมดุลนะคะทำให้เวลาเรากลับไปค่ะ เราก็จะมีแนวทางในการการปฏิบัตินะคะ ก็จะทำให้การเค้กของเราค่ะ เกิดการสำเร็จผลที่เร็วขึ้นนะคะ ลดการทำแล้วทิ้งนั่นเองนะคะ รวมถึงหลังเรียนนะคะ ก็สามารถปรึกษาครูได้ตลอดเลยนั่นเองนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ หากท่านใดมีไอเดียดีๆ ก็สามารถมาแชร์กับครูได้นะ ครูก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่ะดีที่สุดนะ ก็อยากจะได้มุมมองจากเพื่อนๆอีกหนึ่งมุมนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่าก็ลองเอาไอเดียนะคะโบนะคะมาผูกกับกล่องนะคะ ก็จะดูเก๋ๆดูสวยงามอีกแบบค่ะ